บอกว่าไร้สาระแต่หอบนะครับ บอกว่าไร้สาระแต่ก็กลัว ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับแหมคลิปเมื่อวานผมแค่ใส่หน้าปก แปลกๆลงไปมีคนบอกว่านึกว่าวันศุกร์เนี่ยแต่จริงๆผมเองก็แอบหลงวันเหมือนกันนะ โอเค ก็เป็นรายการที่พวกเรานะครับจะหาคลิปสยองสยองดุ้งดุ้งมาดูกันนั่นเอง ซึ่งอาทิตย์นี้นะครับก็อยู่กับ Channel True Horror Story พี โอ วี นะครับ เกี่ยวกับยินอีกแน่เลยอะผมแพ้ทางยินมากเลย ใครที่ไม่รู้นะครับยินก็คือ เรียกว่าผีก็คงไม่ใช่วะ อ่ะเดี๋ยวก็มีคนรู้คอมเมนต์คอมเมนต์ วันนี้อยู่กับเรื่องที่ชื่อว่า Soccer Friends อ่าถ้าแปลตรงๆก็เพื่อนฟุตบอลนะ หรือว่าเพื่อนเตะบอล ไม่แน่ว่ายินอาจจะมาเตะบอลกับเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ ปะ อ่าฮะก็น่าจะเตะบอลกันจริงๆนะครับเพราะเห็นลูกบอลอยู่ มีการเบลอหน้าเหรอ หรือว่าเขามาเตะบอลกันจริงๆแบบไม่ใช่นักแสดง โอเคมุมมองนี้ผมยังชอบ ขี่รถยนต์มาเตะบอล แน่นอน ไม่เห็นเงาสะท้อนนะถ้าตะกี้เห็นเงาสะท้อนเราอาจจะเห็นไอตัวติดกล้องนี่ครับที่อยู่ตรงหน้าอก ผมต้องเปิดซับไหมอ่ะ แป๊บนึงเปิดซับก่อน หวังว่าซับคงไม่พาฮานะ <laughs> รถอย่างเท่ โอ้โหเพลงเพลงลิขสิทธิ์ซะด้วย
Eh, alamak.
ลืมของเหรอ
Cincin aku.
แหวน
Aduh.
ลูกพี่ไปเตะบอลลูกพี่ใส่แหวนด้วยเหรอ น่าจะทำหาย
Eh, eh. Ah.
อ่า อย่าบอกว่าคลิป โนคลิปไปมิติอื่น อันนั้นมันแบ็กรูม อ้าวเข้าล้มปุ๊บมืดเลย
Aduh.
ขาถูกขาแพง ล้มแล้วมืดเลยอันนี้แปลก
Tang gini pula hilang.
อยู่ดีๆมันก็หาย ผมแทบจะไม่ได้ใส่แล้วนะครับทองกับแหวนเนี่ยนอกจากจะออกไป แบบว่าข้างนอกไม่อยากถอดทิ้งไว้อยู่บ้าน เออดีไม่ใช่ขาคน อะไร
Bodoh.
อืม
Nak prank ni. Nak prank aku ni confirm.
ผมได้ยินเสียงคนหัวเราะอือฮึ คิดว่าเพื่อนน่าจะแกล้งไม่น่าจะใช่นะเฮ้ย โอ้มาอย่างนี้เลยเหรอ บอกว่าไร้สาระแต่หอบนะครับบอกว่าไร้สาระแต่ก็กลัว ยินขี้แกล้งแบบนี้ก็มีอ่าฮะ มีคนโทรมา ของผมก็มีข้อความเข้าอะไรวะ อ่าฮะอ้าวชิบหายแล้ว แล้วคนโทรหามันรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเราทำอะไรอยู่ โอเคความเชื่อในเรื่องนี้อาจจะเหมือนกันอยู่ ด้วยว่าเจออะไรห้ามทักนะครับ โอเค หวังว่าคงไม่เป็นคลิปงงๆเหมือน part ที่แล้วนะ
Mana?
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ขนลุก มีน้องบอกไม่น่ากลัวเลยนะครับใช่มันไม่น่ากลัวแต่มันดุ้งอย่างตะกี้นี่แหละ ไอ้ที่ไม่น่ากลัวก็เพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนเราไปดูหนังผีอ่ะเราก็รู้ว่ามันของปลอมแต่ทำไมเรากลัวเอออารมณ์เดียวกัน ลัดป่ามาแล้ว ตะกี้ได้ยินเสียงแปลกๆด้วย อ๋อถึงว่าวิ่งแปลกๆขาแพงขาถูกอยู่ กลับมารถแล้วไม่เอาแม่งแล้วแหวน อย่าบอกว่า อ้าวชิบชิบหายแล้ว
Jangan, jangan kacau aku lah.
อย่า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  อย่านะอย่านะอย่า เดี๋ยวมันต้องมาจังหวะนี้ อืม
Man. Man. Ah.
โอ เค
Okey, okey. Okey.
แล้วจะไว้ใจคนที่โทรมาได้ไหมอ่ะ โอ้ยมีการเช็คด้วยเว้ย
Astagfirullah.
ตะกี้ผมอ่านไม่ทันนะ แต่น่าจะเป็นบทสวด อือฮึ เอาละ อ่า นี่ไง
Ini tak? Pergi, pergi.
เดี๋ยวแล้วจะกูจะไว้ใจใครได้วะเนี่ย
Pergilah.
เอาแล้ว แบบนี้จะทำไงอ่ะ ไม่เจ๊งก็รอดนะครับ มีสองทาง แล้วขับสวนเลนซะด้วย เอา เอา ชิบหายแล้ว อ๋อ อยู่ในรถ เฮ้ย เฉยขนลุก ขนลุกเลย โอ้ ตาย คงจะเป็นคำเตือนอะไรสักอย่างขึ้นมาตอนท้ายใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ ไม่ขึ้นอ่ะ เอา เอา ทิ้ง ทิ้งดำยาวไปเลยอ่ะ โอเค เอาทีละประเด็นเดียว เอาประเด็นในเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ถ้าผมเป็น พ่อใหญ่ดีนนะครับ คนที่โดนโทรมาบอกเนี่ยครับ คนที่เจอ ผมจะทำไงดีวะ คือเพื่อน ก็โทรมาบอกเนี่ยบอก อย่าไว้ใจใครนะ ห้ามใครขึ้นรถนะ อย่าเชื่อใจใครทั้งนั้น แล้วจู่ๆ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าไอ้คนที่โผล่มาหน้ารถเราอ่ะ เป็นคนที่โทรมาหรือเปล่า ใช่คนเดียวกันไหม แต่ผมว่าที่แน่ๆไม่ใช่ แต่มาในรูปลักษณ์เดียวกันหรือเปล่า แล้วไอ้คนนั้นก็มาบอกว่าให้เราออกมาจากรถ มันคือการหลอกซ้อนหลอก ผีหลอก ที่แท้ทรู ผมว่า ไอ้คนที่โทรมาตอนแรก ไม่น่าจะใช่เพื่อนเขาจริงๆ เพราะว่าโทรมาปั่น แล้วบอกว่าห้ามเชื่อคนอื่น ให้อยู่ในรถ ห้ามเปิดประตู ให้ห้าม ห้ามให้ใครเข้ามาในรถ ปั่นเพื่อที่ว่าตัวเอง ที่เป็นจินนะครับ ที่เป็นผีจะได้ วึบ จะได้แบบ วับ แล้วก็เอาดวงวิญญาณไปอะไรแบบนี้ ท่านผู้ชมคิดยังไง อืม ประเด็นที่สองนี่ครับ เรื่องจีนที่ผมได้ยินมาแล้วทำให้ผมรู้สึกกลัว กลัวยีนมากๆก็คือ มีประโยคที่บอกเขาบอกว่า มันอยู่รอบตัว อ่า ไม่รู้สิ คำนิยามมันอาจจะอาจจะคล้ายผีแต่ไม่คล้ายนะครับ มันเหมือนกับพวกเขาอยู่กับอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับเราอยู่ แต่ละว่าแต่ว่าเรามองไม่เห็นเขา แต่เขาแต่อยู่รอบๆ แล้วอาจจะมียีนบางพวกบางประเภทที่แบบว่า จะเข้ามาก่อกวน เข้ามารบกวน แต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมได้ยินมาก็คือ ทำอันตรายใครไม่ค่อยได้นะ ส่วนใหญ่ก็คือจะเข้ามาก่อกวน อย่างอิตาเกีย เข้ามาปั่นเนี่ย บอกบอกว่าไม่ให้เชื่อใจใครแต่สุดท้ายก็ เจ๊งแล้วโดนเอง ผมไม่ใช่คนที่ศึกษาเรื่องยีนมาเยอะนะครับ แต่ถ้าเรื่องผีเนี่ยอีกเรื่องนึง เอ หรือว่างวดหน้าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับผีไทยดีนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวไหน ก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่พาหน้า ไป สวัสดีครับ เจ๊